สวัสดีครับ บ้านสวนลุงอิดนะครับ ทุกเช้าลุงอิดก็จะอย่างนี้แหละครับ เข้ามาในสวนหญ้า ได้ เหงื่อออกทุกวันนะครับ วันนี้ก็ตัดหญ้านะครับ ในแปลงที่2นะครับ เห็นไหมที่รอยแหว่งๆนะฮะเนี่ย ก็ได้เยอะครับ นี่ครับ เห็นไหม ตัดไปตามออเดอร์ที่สั่งนะครับ ส่วนตรงนี้เนี่ยเป็นเศษหญ้าที่เหลือนะครับ เป็นปุ๋ยบ้าง แต่ว่า ลุงอิดได้มองเห็นความสำคัญว่าเอ๊ะ ลุงอิดกำลังจะทำกระท่อม เราเอาปลายของมันเนี่ยนะครับ ไป ทำเป็นตับหญ้านะครับมุงหลังคานะครับ ดีไหม นะครับ เดี๋ยวคอยดูในคลิปต่อไปนะครับ ลุงอิดจะลองทำตับหญ้าดูนะครับ เดี๋ยววันนี้ก็ ก่อนจะ ส่งท่อนพันธุ์หญ้าไปให้ FC ก็เรามา ตามขั้นตอนนะครับ มาทำความสะอาด นะครับ เสร็จแล้วก็นับท่อนพันธุ์นะครับ นี่ครับ หลังจากทำความสะอาดแล้วนะครับ จะเห็นว่าท่อนพันธุ์ สวยงามมากครับ เนี่ย เขาออกยอดรอแล้ว อย่างนี้เนี่ย ปลูกขึ้นได้ง่ายนี่ฮะ สวยงามมาก ซุปเปอร์ลีฟเนี่ยคือเนี่ยฮะ หน่อปั๊บ ได้ 4-5 เดือนเขาก็ หน่อก็จะออกเป็นใบเป็น คือแยกแง่งออกมานะครับ ทำให้ เวลาปลูกเนี่ยนะครับ เกิดง่ายเงี้ย นะครับ ก็ อย่างที่ เล่าให้ฟังนะครับ ก็คือว่า ตรงนี้เนี่ยเป็นแปลงที่2นะครับ แปลงที่2ก็ตัดประมาณ ถึง10 กอหรือเปล่าไม่รู้นะครับ เนี่ยจะได้มายังไม่ได้นับนะครับ หลังจากทำความสะอาดแล้ว วันนี้ก็สายมากๆแล้วนะครับ เดี๋ยวยังไง ก็จะฝากเพื่อนๆไว้แค่นี้นะครับ ก็ ท่านใดที่ได้เห็นคลิปนี้ก็อย่าลืม กดติดตามนะครับ เพราะว่า มี ข่าวสารหรือว่าอะไรดีๆ ที่ลุงอิดก็จะนำมาแจ้งให้ทราบ เหมือนอย่างคลิปที่แล้วก็เป็น ที่ผ่านมานะครับ ก็เป็นการตรวจสอบท่อนพันธุ์ก่อนปลูกนะคลิปต่อมาก็เป็นการปลูก ซึ่งอนาคตเนี่ยลุงอิดจะ นำปลายนะครับ ปลายหญ้าหลังจากเราตัดท่อนพันธุ์ส่งลูกค้าแล้วเนี่ยนะครับ จะทดลองทำ หญ้าที่เป็นตับๆเพื่อไปมุงหลังคานะครับ หลังคากระท่อม ส่วนต้นมันเดี๋ยวจะลองนะครับ ลองอัดให้แน่นแล้วก็จะ เรียงให้แน่นแล้วก็จะทำเป็นฝากระท่อมนะครับ เดี๋ยวคอยดูกันนะครับ ยังไงก็อย่าลืม สั่งท่อนพันธุ์มานะครับ 0812049151 นะครับ ย้ำอีกทีนะครับ เบอร์โทร 0812049151 นะครับ ก็เราจะตัด แล้วก็ทยอยส่งตามออเดอร์นะครับ ช่วงนี้ แปลงที่1หมดไปแล้วนะครับ อันนี้แปลงที่2นะครับ กำลังตัดส่งลูกค้าอยู่ ก็อย่าลืม โทรมานะครับ หรือว่า แจ้งชื่อที่อยู่ใต้ inbox นี้นะครับ ครับ ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ ครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ